สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาไปดูไปชิม น้ำอ้อย สด สดจากไร่จากนาครับแม่ข้างทางด้วย ร้านคุณเล็ก แถวแถวเนินพระ แควแถว นครปฐมแม่ที่นี่ต้องบอกว่า มีอะไรอร่อยอร่อยหวานหวานชื่นใจ ให้ได้ชิมได้ชมกัน ไปชมกันครับไม่มากไม่มายอะไรช่วยกันอุดหนุนขวดละ10 บาท ขวดใหญ่20ขันสดๆแม่บรรยากาศดีครับหวานหอมชื่นใจจริงๆชมกันครับ
เอาสองขวด
โอ้ สองขวดเลย
ขวดเล็กขวดใหญ่ขวดใหญ่เนาะ
คนเล็กคนเท่าไหร่
10 บาท
อ๋อมีขวดเล็กด้วยใช่ไหม
มีขวดเล็กขวดใหญ่
เออดีดีดี
แม่ขามีตังทอนเปล่า
ไม่มีไม่มีเอาไปก่อนได้ไหมคะร้านเนี้ย
อ่า
ไม่ได้ลูกค้าไม่เยอะ
ร้านนี้เขาเรียกร้านคุณอะไร
อ๋อร้านน้ำอ้อยลุงเปียก
ร้านน้ำอ้อยลุงเปียก นี่ ซื้อขายแบ่งปันกันแบบพี่น้องเลยนะ
ซื้อง่ายขายคล่อง ไม่มีก็เอาไปทานก่อนได้ค่ะ
เออดีจังเลยอ่ะ
ใช่จ้ะนี่แหละกำลังนั่งปอกเนี่ย
นี่เลขสวย
กลางคืนนะเหรอ
เออขายถึงกี่โมง
ถ้าปอกได้ไม่หมดหนูก็จะกลับมืดหน่อย
อ๋อ กลับมืดเลยเหรอ
ถ้าปอก มืดมืดทุกวันอ่ะ
โอ้
เพราะว่าเราไม่ต้องเอาไปปอกที่บ้าน เราเอาไปแล้วก็
ต้องผ่าด้วยเหรอ
ค่ะมันเพราะเครื่องของหนูมันเป็นเครื่องตัวเก่า
อ๋อ
ค่ะ
ต้องผ่าด้วยใช่ไหม เออเอาละสามอันก็พอตัวอย่าง
ค่ะ
เกรงใจ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูก็ต้องรีดให้เขา
เหรออ๋อเออนี่อ้อยสำหรับคั้นนี่มันแข็งแรงเนาะ
แข็งแรง
ไม่เหมือนที่เราเคี้ยวใช่ไหม คนละพันธุ์คนละแบบใช่ไหม
อันนี้มันอ้อยขนาม
อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับตื่นเต้นนะ อ้อยนี่ใส่ไปแล้วครับ ใส่ไปแล้วครับ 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 ใส่ไปแล้วครับรอบแรกครับ แล้วน้ำลงมาตรงไหนอ่ะอ๋อลงมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ตรงไม่ตรงอ๋อ น้ำลงมาแล้วครับ โอเค เฮ้ยขายดีอ่ะ
เป็นแก้วไปหมดนะ
แวะซื้ออย่างเดียวครับร้อนๆแวะเลยครับ น้ำอ้อยคั้นสดจากไร่จากสวนจากนาเลย คุณเล็กขายดีมากเลย ไม่มีตังมาติดไว้ก่อนได้แก้วใหญ่20 บาทขวดเล็ก10 บาท นี่มีมะม่วงด้วยครับ นี่ครับมะม่วงด้วยสุดยอดเลย ให้พ่อค้าใจดีด้วยเสียงดังฟังชัดเลย นี่กรุงเทพนี่40กรุงเทพเผลอๆแก้วหนึ่ง40แล้วนะ
มันจะมีอยู่ร้านนึงอ่ะ
ใช่ไหมไอ้เป็ดไม่เกี่ยวของลูกใช่ไหมเป็ดเนี่ย
อ๋อไอ้นี่ของลูกสาว มีอีกร้านนึงทางนู้นนะคะบอกว่าแก้ว25 บาท
อีกที โอ้สุดยอดเลย
นะคะ
ค่ะ ไม่รู้ว่ามีเป็นขวด
เมื่อกี้หนูก็ลืมบอกว่ามันมีแบบขวดโก้
ลูกชอบกิน โอ้ขวดสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ขวดเท่าไหร่คะ
10 บาท เอา
แล้วขวดใหญ่อ่ะ
ขวดใหญ่20 บาท3 ขวด 50 6 ขวด
อ๋อ
100
ขวดสวยมากเลยมันป้องอ้อยเลย
อันนี้จะโหลละ 100
อ๋อ
อ๋อ
เอาขวดใหญ่ไหม3 ขวด50
มะม่วงได้ใช่ไหม
ได้ค่ะอันนี้แถมขวดใหญ่ให้ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนแรกเห็นว่า
เดี๋ยวเอามะม่วงใส่ถุงให้ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ตอนแรกถามว่าไม่เอาจากสวนมาขายอยากกิน
ไม่ หนูไม่ได้ปอกไว้ไงถ้าหนูปอกไว้หนูก็จะให้เมื่อวานหนูก็ปอกไว้น้องก็ปอกไปไง
เหรอ เหรอเหรอ
แต่หนูเห็นว่าหนูยังไม่ได้ปอก
ดูดิแม่ค้าใจดีมากเลยคุณน้อยใช่ไหม
เล็กค่ะ
คุณเล็กคุณเล็กอ้าวนี่สมบัติเขาอยู่นี่เลย นี่ สมบัติเขานี่เลยเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนหน่อย
อันนี้ค่ะ อีก50 บาทค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ เดี๋ยวเขาถ่ายหน่อยเขาถ่ายหน่อย
ไอ้มะม่วงนี่เท่าไหร่คะ
ไม่คิดตังค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้เอาถ่ายรูปนี่รับหน่อยรับนะ น้ำใจเนี่ยมันมากกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยนะวันนี้ขอบคุณมากมากครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ